มาเท่านี้มาเมานั่นสินอนหลับ
ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ
ไปนอนหน้าแต่มันไฟใหม่
ครับ มื้อนี้หมอติมเพิ่นได้
มันเหมือนหมอสมอนี่
แม่แยกลูก เอ่อแม่ผสมแล้ว ผสมวันที่สิบหกเขาก็ผ่านรอบบ่ ผสมพึ่งผ่านรอบครับ เพิ่นผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ ผ่านรอบหนึ่ง
ดังดังดังมาพี่ตัวนั้นโอ้ยบ่ได้เกี่ยว
แม่นี่เปิดเวลาไหนหมอติมแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
แม่นี่เพิ่นเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง
ดังดังมา
อ่าขอเบอร์โทรแน่หมอติม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสอง หมอติมเด้อครับพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ อ่า หรือว่าพี่น้องที่เขามาเบิ่งตัวจริงส้มตัวจริงหน้าคอก ต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกก็ได้ครับ พิกัดก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับเขามาส้มตัวจริงได้ครับ เอ่อเพิ่นเปิดไว้ เจ็ดสิบเก้า ต่อรองราคาได้เนาะหมอติมเนาะ ต่อรองราคาได้ครับ อ่าแม่นี่ท้ายสูงหลายปานใดหมอติม
ร้อยห้าสิบบวกครับ
แม่นี่ท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องแม่นี่ อ่าเป็นแม่ลูกที่เท่าไหร่
แม่ลูกแรกครับลูกสองในท้อง
เป็นแม่ลูกแรกครับพี่น้องอ่าลูกสองในท้อง เพิ่นว่า อ่าเพิ่นสม เค เอฟ สามหนึ่ง เอ่อ ตำหนิมีบ่หมอติมแม่นี่
รับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิเด้อครับพี่น้องขาทุกขาถอนส่วงสุดหางดงหางดอกเนาะหมอติมอ่า มีนุ่มติงบ่นุ่มติงมีบ่นุ่มกับบ่ติงเนาะแม่นี่รับประกันตำหนิทุกอย่างเลยครับนี่ อ่าแต่ว่าผสม ท้องนี่ ท้องที่สองรับประกันอยู่บ่หรือผ่าน
ยังยังครับเพิ่งผ่านรอบแรก
อ่า อ๋อถึงผ่านรอบแรกเพิ่นบ่ทันได้รับประกันเด้อครับ อ่าเพิ่นผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ครับมีใบมีหลอดครับเดี๋ยวเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ใบครับ เดี๋ยวเบิ่งหลอดด้านหลังครับ ใบหลอดครบครับนี่ครับ ใบหลอดครบเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ อ่ะ จุงย่างจักรอบแน่หมอติมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เอ่อทายงทายางเบิ่งครับแม่นี่ ถ่ายหน้าหนาตันตันหางเงาหางแบบนี้ครับพี่น้องแม่นี่ เบิ่งครับ เงาหางใหญ่ดีครับพี่น้อง อ่าติดโบดีต่างหากครับเบิ่งครับคลิปหูดำแข้งขาดำเพศกระดำครับพี่น้อง ลำโตยาวความหนาได้ความลึกได้ครับ อ่าเนื้อหนังก็ได้ครับเบิ่งครับพี่น้อง ใหญ่ดีครับเทิงใหญ่เทิงแดงครับตัวนี้แดงจึงครึ่งพุ่นละครับตัวนี้ อ่าตะนอกก็ใหญ่พร้อมครับพี่น้องเบิ่งครับ อ่าแข้งขาก็ใหญ่คือกันครับแข้งขาเรียบกีบเรียบกีบหยังก็งามอยู่เนาะหมอติมเนาะ กีบเรียบก็งามครับพี่น้องเบิ่งครับท่ายืนท่าใหญ่ๆสูงๆเลยครับพี่น้องนี่ ตันคือลือเลยครับแม่นี่ ผสมผ่านรอบ เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอาถ้าผู้ใดสนใจผสมพอดังไว้อย่างดีครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ผ่านรอบครับ เบิ่งครับจับได้รูปได้น้องหมอติมเนาะแม่นี่
ได้บายได้ครับเชื่องครับ
อ่ารูปใบให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่หมอติม นะครับเพิ่นจับ
เชื่องครับเชื่อง
ให้เบิ่งรูปให้เบิ่งครับเบิ่งครับ ความสูงได้ครับความสูง อ่าหมอติมบ่สูงร้อยเจ็ดสิบแปดสิบบอกให้หมอติม
ร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าหัวด้านหน้าก็สิประมาณ เกือบร้อยเจ็ดสิบครับเบิ่งครับ เม็ดสีดีเลยครับพี่น้องเม็ดสี แดงแดงจึงเครื่องผุนละครับแม่นี่ บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง หรือจะเข้ามาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับ ความงาม ได้การเลยครับแม่นี่ตะนอกก็ใหญ่ดีเอาเบอร์โทรอีกรอบแน่มาดิม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้องหมอติ๋มครับโทรเข้ามาต่อรองราคาเพิ่นได้ครับเพิ่นเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ต่อรองราคาได้เพิ่นว่า โทรเข้ามาครับหรือว่าพี่น้องสิเข้ามาเบิ่งตัวจริงหน้าคอกต่อรองอยู่หน้าคอกกับอยู่บ้านโนนสูงนะครับ ตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ มาส้มตัวจริงได้ครับ รถส่งเพิ่นก็มีน้ำครับ อยากได้ราคารวมส่งหรือจังใดก็มาบอกมาคุยราคากับเพิ่นเอาครับพี่น้อง ต่อรองกับเพิ่นเอาครับโทรเข้ามาครับ มาครับ เอาจุงอีกจักรอบกันนะหมอดิมจุงอีกจักรอบเนี่ย เบิ่งท่ายงท่าย่างอีกจักรอบเบิ่งครับพี่น้อง อ่าผมให้หมอดิมจุงให้เบิ่งนี่ก็คือผมย่างไปเด้อครับบางคนอาจจะบ่ฮู้ บางคนจะเข้ามาใหม่ผมก็นั่งรถเข็นครับพี่น้องนั่งรถเข็น อ่าย่างบ่ได้นั่งรถเข็นก็เลยได้ถ่ายคลิป อ่าอยู่ยืนกับทีครับให้เพิ่นย่างจูงว่าให้เอาครับ นี่ครับใจมันมาครับก็เลยอยากถ่ายครับ ได้เห็ดพอได้เบิ่งงัวเนี่ยเจ้าของมาครับเบิ่งครับดากหนาตัน เงาหางซ้ำฝ่ามือครับพี่น้องไงก็ฝ่ามืออีกกับบ่จักเงาหางนี่ อ่าจุงย้ำอีกน้อยมาดิมจุงย้ำอีกจักน้อย เบิ่งครับหน้าตางามครับง่วงกับยุกหัวดี ยุกย่อดี ซีดสะดือกะ งามครับซีดสะดือบ่ยันบ่ย่านเกินไปกะมียับแน่น้อยนึง ถือว่าก็งามครับถือว่างามเลยล่ะครับซีดสะดือ เบิ่งครับเนื้อตัวลำตัว มีหม่องตำหนิเลยบ่มีติเลยครับมีหม่องติเลยครับแม่นี่ ลูกแรกผ่านลูกที่สองในท้องเอาไปรุ่นเอาเด้อครับ เพิ่นผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ครับเดี๋ยวหันไทยไม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่มาติมหันไทย เบิ่งไทยครับเบิ่งไทยอืมเบิ่งเลยครับความทึ่งยาวทึ่งตันทึ่งหนาครับเงาหางนี่โคตรใหญ่เลยครับพี่น้อง อ่าผู้หางก็ใส่ได้ครับซ้ำดี นะครับความสูงความยาวความใหญ่ ความสูงท้ายก็ร้อยห้าสิบเนาะหมอติมเนาะท้ายเนาะท้ายสูงร้อยห้าสิบเบิ่งเงาหางครับพี่น้องเงาหางก็ ใหญ่ซ้ำฝ่ามือใส่เอาฝ่ามือแทกเบิ่งกันนะหมอติมเงาหางใหญ่ซ้ำฝ่ามือบ่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
กลัวอยู่ด้วยครับ
น่าจะใหญ่กว่าโอ้ยใหญ่กว่า ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับพี่น้องใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
กลัวแน่นอนน้องฮาง
ครับ หูกะอ่าเป็นหูบามันครับ
พอดีครับ
พอดีเลยครับหูซ้ำนี่พอดีพัฒนา ครับ แข้งขากะงามดี เอาเบอร์โทรอีกรอบเนี่ยหมอติม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้อง มาต่อรองราคาเพิ่นได้ครับเพิ่นเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทต่อรองราคาได้เด้อครับเบิ่งครับเบิ่งใกล้ๆหน้าตางามดีครับขันบ่มีอันเขานี่แฮงสิได้การเลยครับนี่ เบิ่งตาหนอกครับเบิ่งตาหนอก แข้งขาครับ ขันบ่มีอันเขานี่กับบามันเลือดร้อยบ่เนาะมาติมเนาะคือคักปะยังรวดแล้วนี่ เบิ่งครับ แข้งขา งามงามครับพี่น้องงามงามใครสนใจก็โทรมาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ พูดคุยต่อรองกับเพิ่นเอาครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวยายเวียนหรือหมอติมพอได้มาอีกกะมาถ่ายพี่น้องเนี่ยเบิ่งคือเก่าแล้วครับพี่น้องกะมาถ่ายแต่นี่นะครับผมก็ได้ ยามมื้อแลงก็มาเล่นน้ำเพิ่นถ่ายเบิ่งครับ บั้นท้าย เงาหางสุดยอดครับพี่น้องหน้าหนาตันๆเลยแม่นี่ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม กินเฟื่องบ่
กินบ่องครับ